สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลกนะคะวันนี้ช่อง ตะวันหันษา ค่ะเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมาอยู่ที่สถานีบขสสุรินทร์นะคะเก็บบรรยากาศรถเข้าออกในบขสสุรินทร์ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีถึงเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกัน ใน เย็นนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรถขอนแก่นสุรินทร์มหนึ่งสารคามบุรีรัมย์นะคะก็กำลังจะออกจากบขสมาส่งผู้โดยสารนะคะ ก็จะออกจากบขส ช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะคะทุกคน ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ขอนแก่นปหนึ่งสุรินทร์นะคะ ย้อนแสงนะทุกคน จุดพักผู้โดยสารนะคะวันนี้เรามารอบ สิบเจ็ดนาฬิกาเศษๆนะคะทุกคน เพราะ ติดธุระไป งานอบรมที่อำเภอจอมพระนะคะ ก็เลยมาค่ำเลยนะวันนี้ เก็บบรรยากาศ ในบขสอัปเดตรถเข้าออก ในวันที่ สิบ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีถึงเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นฝั่งรถตู้ สุรินทร์จอมพระท่าตูมรัตนบุรีนะคะแล้วก็สุรินทร์ช่องจอม ตอนนี้รถนครชะแอกำลังเข้าบขสนะคะ นครชะแอกรุงเทพสนมนะ เบอร์ สามสิบเอ็ดขีดหนึ่ง เข้าบขสสุรินทร์ ก็จะเป็นรถตู้โดยสาร สุรินทร์สนมนะคะ เข้ามารอบ เย็น ออก สิบ แปดนาฬิกานะคะทุกคน รัตนะออกไปแล้วนะคะฝั่งนี้ รถนครราชสีมาสุรินทร์นะคะ กำลังเข้าบขสนะคะปหนึ่ง สองเจ็ดสี่ขีดสี่ นครราชสีมาสุรินทร์ เข้าบขส ก็จะเป็นรถร้อยเอ็ดสุรินทร์นะคะ ร้อยเอ็ดเมืองสวงสุรินทร์วันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดนาฬิกาเศษๆนะ ก็จะเป็นรถขาเข้านครชัยแอร์ อุบลราชธานีเชียงใหม่นะคะ ห้าแปดเจ็ดหนึ่งสี่สี่เข้าบขสนะคะ สุรินทร์ อุบลเชียงใหม่ เมื่อสักครู่อุบลเข้ามานะคะอุบลเชียงใหม่ นครชัยแอร์นะคะ เมื่อสักครู่ก็รถร้อยเอ็ดเข้ามาจอดฝั่งนี้นะคะ ช่วงนี้จุดพักผู้โดยสารก็จะเบาๆหน่อยนะคะทุกคน นี่ก็รถสุรินทร์ศรีขอรภูมิรัตนบุรี นครชัยแอร์พัทยาระยองพัทยาอุบลราชธานีนะคะ สุรินทร์ช่องจอ สีขอสุรินทร์สีขอรัตนะไปแล้วจ้า สุรินทร์ รัตนบุรีนะคะ ก็เข้ารอบ เกือบหกโมงนะทุกคน ค่ะพี่ซีทุกคนทุกท่านเราก็เก็บบรรยากาศในบขส ช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกานะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ ค่ะถ้าเรามองบขสสุรินทร์นะคะก็จะมีรถ มอไซค์ตุ๊กตุ๊ก สามล้อและก็ แท็กซี่นะคะ รถเหลืองมุกดาหารระยองนะคะเข้ามาแล้วนะทุกคน จบฝั่งนี้นะคะ จะเป็นรถ เหลืองมุกดาหารระยองนะคะ ค่ะนั่นที่ วันนี้ช่องตะวันอาสาเราก็พาเก็บบรรยากาศรถเข้าออก อัปเดตรถเข้าออกในบขสสุรินทร์ช่วง สิบเจ็ดนาฬิกา สิบนาที ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ เราก็ หวังยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้รับสาระน่ารู้และความบันเทิง จากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย นะคะ เราก็มาอัปเดต รถเข้าออกในบขสวันนี้ เราก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันหันษาด้วยดีเสมอมา เราต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเรานะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันหันษา ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ